ย
<laughs> ขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นครับที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหคขอบคุณเสียยุทธครับที่เป็น ให้โอกาสกับหมอลำเสียงวิหคครับผมได้มาพอๆกับพี่กับน้องเอาอีหละบอกกับพี่น้องในลูก
อืม
โอ้ย ห้องข้างห้องเนี่ยแตกสิสวดออกมาดอก เงี้ยให้เงี้ยขาดละเว้ยร้านข่อยแล้วบ่มีสมาธิ
โอ้แต่ละมือแต่ละเวเดเนาะเขามา
สวัสดีค่ะ น้องอิหยังละยาย
อ่า ซื้อเจ้าของแม่นั่ง
จูนจูนจูนกัน
จูนก่อน หลานตื่นเสียงอีนั่งนั่นมึงเนี่ย
สวัสดีครับบอสนุเสียงวีหกครับ
ว้าย นกน่ะพอเธอตัวนั้น
เอ้าบอสนุหนูบอกว่าบอสนุ
เหรอ
คอยบอกแล้วมายายผัวตบหูหลายมันบ่ได้ยิน
กูก็ต้องจูนไหม
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ อิหลาน้อยขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุคนด้วยค่ะ
จ้าขอบคุณกำลังใจ โอ้คุณนายดิ
เอ้ยหัวตาถอ เออ
ห้องรถขันมีปัญญาห้องหอนมือเสา
เอา
อีหลาฝากพี่น้อง
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้อีหลาใน
ค่ะอีหลาน้อยขอฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้อง
ข้าพัทยา
ชาวพัทยาเนี่ยด้วยค่ะ ขอเสียงพี่น้องพัทยาแน่จ้า ขอบพระคุณค่ะ
นี่กำลังใจ
คอยบอกแล้ว
เออ
คอยบอกแล้ว
ว่า
มืออื่นเล่นนี่อีกมือนึงก็ยังว่า
เมื่อนี่เขามาเล่นสอดแจงเป็นบอ
บ่
ฝากทุกคนนะครับไปมอมเหล้าพี่หลิมกับอาจารย์ยะให้ค่อยหน่อย
บ่เป็นอย่างนี้
พี่หลิมมือมิก
มือนี่เป็นบ่
เออ
ถ้าสมมติมือนี่เขาเล่น
เออ
แบบสไตล์ล้ำใหญ่เป็นบ่ล้ำหมู
เออ
ขั้นมือได้เล่นนี่อีกเขาเล่นสไตล์ล้ำซิ่งเลยฮะมือ
ยาวอย่างเดียวกันบอ
แนวอย่างเดียว
เอาอีหลาฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้
คุณย่า
บ่หรอกบอก
พูดแล้วคุณย่าพูดสองครั้งแล้ว
ขอโทษค่ะ
พี่อีฟ
ไม่หยัง
บอกแล้วอย่ามอมเหล้าย่า
ครับจะได้กับฝากหลานหน่อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องครับนี่คือน้องอาไอสกุณาพรครับเอานะครับฝากหลานหน่อยไว้แล้วนะครับมาที่นี่สีน้ำผ้าพี่น้องไปพบพ่อครับหัวหน้านมผู้นำทีมงานนี่คือพระเอกเสียงวิหกนกพงศกร